มังกรฟ้านะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์ชื่อดังเนี่ยโดนตำรวจบุกไปถึงบ้าน เอาหมายศาลไปจับกุมตัวผู้บริหารนะคะ เรามีภาพวินาทีตอนที่บุกไปจับกุมมาให้ดูค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงหมายจับนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวรอรอทนายแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ไม่เป็นไร อันนี้
งั้นจริงๆท่านเข้ามานั่งข้างในก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมทำตามกระบวนการก่อนนะครับ
ครับ
โดยข้อหาร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
เนี่ยค่ะก็โดนหลายข้อหาอยู่นะคะสำหรับมังกรฟ้าบางส่วนของข้อหาที่ระบุในเอกสารจับกุมค่ะ
ร่วมกันประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยได้รับอนุญาต โดยไม่ได้จดทะเบียนนะครับการประกอบธุรกิจตลาดแบบ
ขณะที่ตำรวจแจ้งต่อนาย
ขออภัยครับท่าน
พัชระ
เพราะว่าเดี๋ยวผมมีแถลงข่าวอยู่แล้วเดี๋ยว
เมธศรียาพรหรือว่าคุณแทมนะคะผู้บริหารมังกร
ได้เลย
ได้ครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับมันมีหมายค้นจากศาลอาญานะครับ
ฟ้าลอตเตอรี่มีสี่ข้อหาก็คือ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ศาลอาญากรุงเทพนะครับให้ท่านพลตรีไพโรจน์เหลืองพันธ์นะครับผู้บังคับการกองกองบ
ประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง
นะครับ
โดยไม่ได้จดทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง
และผมพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
และโฆษณาโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จหรือเกินความจริงแล้วก็สุดท้ายก็คือขายสลากเกินราคาที่กำหนดนะคะ
เข้ามา
ตำรวจได้นำหมายค้นและหมายจับเดินทางไปยังบ้านของคุณแทมตอน เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา ก่อนจะพาไปให้ปากคำค่ะที่สภ.ชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวจากทางมังกรฟ้านะคะ กรณีที่กองสลากยกเลิกสัญญา และตัดสิทธิโควต้าของตัวแทนจำหน่ายที่นำสลากไปขายบนแพลตฟอร์มของมังกรฟ้าเกือบ เก้าพัน รายในเวลา สิบโมงเช้าค่ะทีนี้ทนายของทางฝั่งมังกรฟ้านะคะ ก็คือทนายอนันต์ชัยชัยเดชก็เดินทางไปยังสภ.ชัยพฤกษ์พร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งแสน บาท ยื่นขอประกันตัวคุณแทมนะคะ ระบุว่าการออกหมายจับของตำรวจชุดนี้มีข้อพิรุธหลายประการค่ะ เพราะว่าข้อหาการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้น ออกเป็นหมายเรียกเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาก็ได้และหากแพลตฟอร์มอื่นไม่ถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกับมังกรฟ้า เขาจะดำเนินการฟ้องร้องต่อไป เพราะว่ามังกรฟ้าไม่ใช่แพะที่ต้องมาเส้นคดีแก้ปัญหาหวยแพงค่ะ
มังกรฟ้าเป็นแพะตัวหนึ่ง เป็นแพะตัวหนึ่งเดี๋ยวไปฟัง ผมมาทำคดีอะ โทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับคุณจะเอาเหรอ คุณจะเอาไหม มันไม่เข้าก็คือไม่เข้า อย่าทำสิ่งที่ถูกกฎหมายให้มันผิดกฎหมาย เมื่อไหร่คุณทำสิ่งถูกให้ผิด คุณโดนแน่ เจอผมแน่นอน
แสดงว่าที่ปรากฏอยู่เนี่ยก็แค่
แค่แค่นำข้อความมันไปเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันตลกไหมล่ะออกหมายจับอ่ะแค่นี้คุณก็รู้แล้วคุณทำคดีมาเท่าไหร่ มีไหมออกหมายจับคดีเนี้ย ไม่มี มีแต่ฉ้อโกงประชาชน คือไม่เข้าเลย บอกให้เลยขายเกินราคาก็ไม่เข้า
อืมนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะขณะที่นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าการ
ครับ
คุณโดนแน่
ตัดโควต้าและดำเนินคดีกับบริษัทมังกรฟ้าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งค่ะ
เจอผมแน่นอน แค่แค่นำข้อความ
เพราะว่าเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าบริษัทมังกรฟ้าดำเนินการผิดกฎหมายจริงๆนี่ลัมโบว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วมีการกว้านซื้อสลากจากตัวแทนต่างๆมาขายต่อในแพลตฟอร์มเกินราคาที่กฎหมายกำหนดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในปัญหาที่ทำให้สลากนั้นมีราคาแพงค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้ก็จะมีการประชุมทีมพิเศษนะคะเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาสลากเกินราคาด้วย
ครับอ่ะทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการไปค้นมังกรฟ้าก่อนที่จะมีการบุกไปจับตัวผู้บริหารมังกรฟ้าเนี่ยนะครับล่าสุดครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับได้ประกาศตัดสิทธิ์ตัวแทนจำหน่ายรายย่อยสมาคมองค์กรและผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้า แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รายครับ หลังพบว่าทั้งหมดเนี่ยทำผิดเงื่อนไขก็คือนำสลากเนี่ยไปขายบนแพลตฟอร์มมังกรฟ้า ให้มีผลตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป คือตามหน้าจอคุณผู้ชมครับ แปดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รายแบ่งออกเป็นตัวแทนรายย่อยเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย สมาคมองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด องค์กร แล้วก็ผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าอีก เจ็ดพันหกร้อยสอง ราย รวมทั้งหมดคือเกือบเกือบ เก้าพัน ราย โดยทั้งหมดเกือบเกือบ เก้าพัน รายเนี่ยมีสลากทั้งหมด สองล้านสองหมื่น ฉบับนะครับ ซึ่งตรงนี้จะตัดสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนคำถามต่อมาก็คือว่ามังกรฟ้าโดนไปแล้วแล้วเจ้าอื่นล่ะ
ค่ะ
ที่คนเขาตั้งคำถามก่อนหน้านี้เนี่ยทางรัฐนะครับไปค้นกองสลาก พลัส แล้วก็เสือแดงลอตเตอรี่ เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนการยกเลิกสัญญาและยกเลิกสิทธิ์การลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าเช่นกันก็เดี๋ยวต้องตามกันต่อว่าถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันกับมังกรฟ้าแล้วเจ้าอื่นๆล่ะข่าวว่าคนที่ทำในลักษณะเดียวกันกับมังกรฟ้ากองสลาก
ค่ะ
พลัส เนี่ยทั้งประเทศมีประมาณสักสิบราย
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือถ้าทำแบบนี้หนึ่งเจ้าอีกเก้าเจ้าจะโดนเหมือนกันไหม
นั่นสิ
แล้วกองสลาก พลัส ก่อนหน้านี้เขาออกมาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
แบบนี้จะเป็นการผูกขาดว่าคนที่เขาอยากจะขายออนไลน์เนี่ยต้องไปขึ้นกับเว็บใหม่หรือแอปใหม่ของกองสลากเท่านั้นหรือเปล่า
อืม
ที่บอกว่าจะขายหวยผ่านแอปเป๋าตังแปดสิบบาทอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเอกชน
ค่ะ
เข้ามายุ่งไม่ได้เลยหรือ
เออนะ
นี่ฮะ
จากที่ผ่านมาก็คนที่เขาใช้บริการเว็บพวกนี้ก็ไม่มีใครร้องเรียนอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ
เนาะไม่รู้ว่าจะเป็นการเตะตัดขาอย่างที่ทางทนายของฝั่งมังกรฟ้าเขาเขาพูดไว้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะคะคุณผู้ชม
อื ม ครับ